Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการชาโตอินทาวน์ ชีวิตมีระดับกับการอยู่อาศัยอย่างลงตัวรายล้อมไปด้วยธรรมชาติรอบตัว ด้วยการออกแบบที่รองรับการใช้ชีวิตและการพักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม เพิ่มความโดดเด่นด้วยทำเลศักยภาพใกล้ถนนใหญ่ ขนาดพื้นที่ 29.38 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการชาโตอินทาวน์ โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ ขับตรงไปยังถนนประดิษฐ์มนูธรรม 2.80 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนประเสริฐมนูกิจ ขับตรงไปยังถนนประเสริฐมนูกิจ 4 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนลาดปลาเค้า ขับตรงไปยังถนนลาดปลาเค้าอีก 1.10 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเสนานิคม ขับตรงไปยังถนนเสนานิคมอีก 1.40 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ ถึงแล้วครับโครงการชาโตอินทาวน์